พระเจ้าพรหมสร้างเมือง รุ่งเรืองวัฒนธรรม งามล้ำถ้ำตับเตา เมืองเก่าไชยปราการ ตามหลักฐานทางประวัติศาสตร์และโบราณคดี ปรากฏว่า พระเจ้าพรหมกุมารได้มาตั้งเมืองไชยปราการ ทางด้านทิศตะวันออกของลำน้ำฝาง เมื่อพุทธศักราช หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเอ็ด และเมืองไชยปราการนี้เคยเป็นเมืองหลวงของอาณาจักรล้านนาไทยมาสมัยหนึ่ง เมืองไชยปราการเป็นเมืองที่แฝงไปด้วยความงดงามอันบริสุทธิ์ของธรรมชาติไว้มากมาย อีกทั้งยังเป็นเมืองเศรษฐกิจที่มีผลผลิตทางด้านเกษตรกรรมที่เชิดหน้าชูตาหลากหลาย กระทรวงมหาดไทยจึงได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในข้อนี้ อีกทั้งเห็นว่าสภาพท้องที่โดยทั่วไปเชื่อว่าจะมีความเจริญมากขึ้น และจะขยายตัวยิ่งขึ้นต่อไปในภายหน้า ดังนั้นเพื่อประโยชน์ในด้านการปกครองและเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชน จึงได้ประกาศจัดตั้งกิ่งอำเภอไชยปราการ โดยแยกมาจากอำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด และต่อมาได้ยกฐานะเป็นอำเภอไชยปราการ จังหวัดเชียงใหม่ เมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด